เด็กน้อยคนหนึ่งเกิดและเติบโตที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่ต้องย้ายตามครอบครัวไปอยู่ฝรั่งเศส ตอนอายุเพียง 7 ขวบ ที่ฝรั่งเศสนั้นพ่อกับแม่จึงพาเด็กน้อยเข้าสมัครเป็นนักเตะของสโมสรแถวแถวบ้าน ที่ชื่อ RS Neukirch หลังโชว์ฟอร์มเด่นกับสโมสรท้องถิ่น ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ได้เซ็นสัญญากับทีมเยาวชนนองซี่ สโมสรระดับลีกรองของฝรั่งเศส ฝีเท้าของเจ้ากัน โดดเด่นกว่าในเด็กรุ่นเดียวกันมาก จนติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเยาวชน และสวมปลอกแขนกัปตันทีมชุดเล็กของทีมตราไก่มาตลอด หลังหมดสัญญากับน้องซี่ปี 2020 เขาเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้แบบไร้ค่าตัว สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะไทยคนแรกของสโมสร เจ้ากันบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งที่เลสเตอร์ จนหมดสัญญา ในขณะที่ตัวเองยังพักรักษาอาการบาดเจ็บ สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดตัดสินใจยื่นข้อเสนอ และเซ็นสัญญาทั้งๆที่เจ้าตัวยังเจ็บ ที่เมืองทอง เจ้ากัน โชว์ฟอร์มได้ดี แต่อาการเจ็บก็ทำให้เจ้าตัวไม่สามารถลงสนามช่วยเหลือสโมสร จนในที่สุด มีการยกเลิกสัญญากันเกิดขึ้น และก็เป็นราชบุรี FC คว้าตัวเจ้ากันมาได้ในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะที่ราชบุรี ธนวัฒน์โชว์ฟอร์มได้โดดเด่น ทั้งบิวอัพเกมจากแดนหลัง เชื่อมประสานเกมแดนกลาง ซัพพอร์ตแนวรุกในเกมบุก จ่ายบอลเนียนตา killer pass ให้เพื่อนทำประตูซัดลูกไฟใส่คู่ต่อสู้ จนเป็นหัวใจของทัพราชันมังกรอย่างแท้จริง แม้เจ้ากันจะไม่ได้ลงสนามในนามทีมชาติไทยมากนัก แต่เราเชื่อว่าเทคนิคและเซนส์ฟุตบอลอันเหลือเชื่อ จะสามารถเอาชนะใจโค้ชทีมชาติไทย และแฟนฟุตบอลไทยได้ไม่ยาก